สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราพามาชม Mazda BT-50 อีกหนึ่งคันนะครับจากคันที่แล้วครับเป็นคันสีดำเนาะคันนั้นก็แต่งเต็มทั้งภายนอกภายในเครื่องเสียงนะครับส่วนคันนี้ครับเน้นแบบสไตล์ซิ่งครับทำเป็นสีแดงแก้วนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคันนี้เนี่ยเรื่องทรงเขาก็สวยนะเรื่องสีก็สวยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับโอเคไปเจอเขาเจ้าของเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมโชติมาด้าบีทีนะครับผม อยู่กลุ่มโซนกูกับสับเด้งครับผม
นะครับอยู่2กลุ่มเลย
ครับผม
นะครับจริงๆเมื่อคราวที่แล้วผมก็เคยไปถ่ายกลุ่มสับเด้งมาแล้ว1 รอบนะครับตอนนั้นเราจะไปถ่ายเป็นฟอร์ด
ครับผม ครับผม
นะครับส่วนอันนี้ก็คืออยู่กับกลุ่มเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเพราะกลุ่มนั้นก็จะเป็นทั้งฟอร์ดทั้ง
มาด้าใช่ครับ
Mazda ใช่ไหมครับอย่างคันนี้พี่จริงๆแล้วคันนี้เป็นปีอะไร
รถปี12ครับผม
เป็นปี 2012 เหมือนกับคันดำเมื่อคราวที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
นะครับจริงๆปี 12 หน้ามันแตกต่างกันนี้ยังไง
ก็จะมีไฟหน้าเป็นมุมส้มครับ แล้วก็กันชนจะเป็นเรียบๆ
อ๋อ มุมคือตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ
กันชนจะเรียบๆ จะไม่มีไอ้ดำๆแบบนี้ครับ
นะครับเพราะเนี้ยพอเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าไม่ใช่ตัวแรกแน่ๆ
ใช่ครับผม
อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวไหนพี่
ล่าสุด 2019 ครับ
เป็น 2019 เขาเรียกว่าอะไรพี่รุ่นนี้
ใช่ครับ Mazda Thunder
Mazda Thunder นะครับอันนี้เวลาแปลงนี่เราต้องแปลงอะไรมั่ง
ใช่ครับ ก็มีเปลี่ยนกระจังใหม่ กระจังนี้จับใส่ได้เลยครับ
ครับ
แล้วก็
ล็อกเดิมเลย
ล็อกเดิมเลยแล้วก็กันชน
ครับ กันชน
ก็มาแบบนี้เลยครับ ทั้งชุดเลย
ครับ
แล้วก็ไฟหน้า ใหม่
ครับอย่างกันชนเนี่ยสีเขาตัดแบบนี้มาเลยเหรอสองสีแบบนี้เหมือนกันปะ
กันชนนี่จะเป็นดำด้าน ผมเอาพ่นใหม่
อ๋อ ครับ
เป็นดำเงา เพราะรถมันจะดูใหม่ใหม่ขึ้นไง
อ๋อแล้วก็คือไอ้ตัวตรงที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือปกติก็จะเป็นสีเดียวกับรถ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หน้านี้ก็สวยมาก จริงๆผมไม่แน่ใจอย่าง Mazda เนี่ยสีขายเขาอ่ะก็คือสีแดงแก้วใช่ไหม
ถ้าเป็นรถเก๋งอะสีแดงแก้วก็สวยครับ
แต่รถกระบะเขาไม่มีสีแดงแก้วใช่ไหม
ไม่มีครับ มีที่หลักๆคือขาวดำแล้วก็เขียวเขียวออกแบบเข้มๆหน่อยครับ
อ๋อแต่จริงๆแล้วเขาเป็นจุดขายของรถเก๋งเขาน่าจะมาทำกับรถกระบะบ้างนะ
ใช่ใช่ครับ
น่าจะสวย
สีสวยมากเลย
นะครับอันนี้เป็นเบอร์สีเดียวกับของ Mazda ปะ
จะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าอันนี้จะใส่มุกทองไป
ครับ อ๋อ
ใส่มุกทองเยอะหน่อยแล้วก็พ่นลักเกอร์ไอ้นกแก้วครับมันจะเงา
เนาะ เพราะว่าคันนี้พอดูโดนแสงแล้วเนี่ยเขาจะออกมีความประกายออกทองทองส้มๆมากกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหน้าฝากระโปรงอันนี้เป็นฝากระโปรง ของเปรม
ใช่ครับของงานเปรมครับผม
งานเปรม นะครับเป็นทั้งชิ้นใช่ไหมไม่ได้เป็นหุ้ม
ทั้งชิ้นเลยครับผม
ครับ อย่างอันเนี้ยอย่างเราแปลงหน้าเสร็จเรียบร้อยฝากระโปรงนี่ก็คือใช้ฝากระโปรงของปี 12 ได้
ได้ครับใส่ได้เลย
นะครับ แล้วอย่างแก้มอะพี่อันนี้ก็แก้ม
แก้มเป็นงานหุ้มครับผม
คาร์บอน อ๋องานหุ้ม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแก้มเดิมเหมือนกัน
แก้มเดิมหุ้ม
นะครับแล้วอย่างทรงอะพี่อย่างคันนี้ทรง
ข้างหลังย้ายแหนบ
ครับ
ใส่โช้คใส่หูโช้คของ dmax ครับผม
อ๋อ
แล้วเพื่อให้มันระยะมันเด้งเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้
อ๋อให้คือให้มันมีระยะยุบมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าใส่โช้คของมันมันยัน
ครับอ๋อคือให้โช้คมีระยะที่จะเด้งเพราะอันนี้ข้างหลังนี่ลงเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ ก็เลย ใช่ครับ เยอะเยอะ
ลงไปประมาณกี่นิ้วพี่
ประมาณ8 นิ้วอะครับ
โอ้โห8 นิ้วอันนี้จริงๆพื้นฐานเป็นตัวสูงใช่ไหม
ใช่ครับตัวสูง
อ๋อโหข้างหลังลงเยอะมากแล้วข้างหน้าครับ
ข้างหน้าก็สตัดโช้คเดิมอัดน้ำมัน
อ๋อโช้คเดิมไปทำสตัดแล้วก็อัดน้ำมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับข้างหน้านี่ลงกี่นิ้วพี่
ข้างหน้าประมาณ3 นิ้ว
3 นิ้วนะครับ
ใช่ครับเอาลงเยอะกว่านี้มันแบะแล้วเพราะว่าปีกนกเดิมทั้งหมดเลย
อ๋อครับไม่งั้นมันตั้งศูนย์ไม่ได้เหมือนกับตอนที่เราไปถ่ายฟอร์ดปกติกลุ่มฟอร์ดสับเด้งเนี่ยที่เขาโหลดเยอะๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนปีกนกเป็นของตัวเตี้ยเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วอย่างรถตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นตัวสูงแล้วอย่างโป่งของเขาอะพี่โป่งของเขาตัวสูงกับตัวเตี้ยแตกต่างกันไหม
เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ
เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่เหมือนทุกอย่างเลย
อ๋อเนี่ยก็คือโป่งก็อันนี้โป่งตัวสูงก็แบบนี้ตัวเตี้ยก็แบบนี้
ใช่ครับใช่เหมือนกันเลยครับ
ข้างหลังก็เหมือนกัน
ใช่ครับผมเหมือนกันเลย
แสดงว่าฟอร์ดกับตัว BT-50 เนี่ยพื้นฐานเดียวกัน
พื้นฐานเดียวกันครับ
เพราะฟอร์ดตัวสูงตัวเตี้ยก็โป่งเท่ากัน
ใช่ครับผม
ไม่เหมือนรีโวไม่เหมือน dmax
ใช่ครับ
ใช่ไหมซึ่งตัวสูงตัวเตี้ยเขาจะโป่งไม่เท่ากันแต่ปัจจุบันก็คือตัวรีโวเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวเตี้ยถ้าเป็น
ใช่ครับ
Z Edition เนี่ยโป่งเขาจะใหญ่แล้ว
ใช่ครับผม
ทีนี้โป่งเขาเหมือนตัวสูง
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่นี้คือจะสูงจะเตี้ยเหมือนตัวเตี้ย
เท่ากันเลยเหมือนกันเลย
<laughs> โป่งหุบนะครับ
ใช่ครับ
นี่ข้างหลังก็คือเอาตัว liner ออก
ใช่ครับเอา liner ออก
นะครับ มีคนถามผมเหมือนกันเวลาเอา liner ออกแบบนี้เนี่ยแล้วเวลาขนของทำยังไงพี่ทำยังไง
ก็ต้องหาไอ้
กระดาษลังหายาง
ยางอ่ะ ใช่ครับหายางมาปูเอาพี่
นะครับจริงๆก็เหมือนกันแหละยังไง <laughs> ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องหาอะไรมาลองแต่ประเด็นเลยมันอยู่ที่การใช้งาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อย่างพี่กับผมน่าจะเหมือนกันคือเราไม่ได้เน้นบรรทุกอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่มันสวยกว่านะมันจะดูคลีนๆกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดง่ายแต่ถามว่าเป็นรอยง่ายไหมก็เป็นรอยง่ายอยู่
ใช่ครับ ของวางกันเป็นรอยเลย
<laughs> นะครับ
จบเลย
อันนี้ทำสีมานานยังพี่
ทำสีน่าจะประมาณ3-4 เดือนพี่
3-4 เดือนโหสียังฉ่ำเลยทำที่ไหนครับ
อูสเตทคัลเลอร์อยู่นนทบุรีครับบางบัวทอง
อ๋ออยู่นนทบุรี
ใช่ครับผม
นะครับแล้วข้างหลังอันนี้เป็นฝาหุ้ม
ใช่ครับฝาเดิมหุ้ม
ปะ ฝาเดิมหุ้มนะครับ
ครับผม
นี่
งานหุ้มของมาเนียครับ
ครับไฟท้ายนี่ก็ของเดิมปะ
ไฟท้ายเป็นของปี14ครับผม
อ๋อแล้วของเดิมเป็นไงพี่
ถ้า มันจะมีโครเมียมครับมันจะไม่รมดำแบบนี้มันจะเป็นโครเมียมแล้วก็มันจะซีดๆหน่อย
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับผม
นะครับเพราะมันดูสดใสมากเลยนะอันนี้เปลี่ยนนานยัง
ใช่ครับ อันนี้เปลี่ยน3 ปีแล้วพี่
โอ้แต่มันก็ยังดูใหม่ยังดูเงาอยู่เลยนะ
ใช่ครับ อยู่ที่คนรักษาด้วยพี่
ใช่ไหมนะครับแล้วอย่างคันนี้ภายในทำอะไรพี่
ภายในก็แต่งเรียบๆครับเบาะเดิม
ครับ เบาะเดิม
มันมีพวงมาลัยแล้วก็ดิฟฟี่แล้วก็เน้นใช้งานครอบครัว
มีพวงมาลัยมีเกจวัด นะครับ
เน้นเรียบๆครับ
ภายในเขาเหมือนกับฟอร์ดไหมเหมือนไหม
ไม่เหมือนครับผมนี่มันออกสไตล์เก่งหน่อยนะภายใน
เนาะมันจะดูมนๆกว่าดูเรียวๆกว่าถ้าเกิดเป็นฟอร์ดเขาจะดูเหลี่ยมๆกว่า
น่าจะ ใช่ครับสไตล์เก่งหน่อย ใช่ครับ
แต่ประตูเหมือนกันไหมเหมือนคล้ายๆเลยนะ
ประตูคล้าย
เนาะแต่ตัวคอนโซลจะแตกต่างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอดูห้องเครื่องดีกว่าพี่
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมนี่อันนี้ก็คือเก็บโล่งแล้ว
ครับผม
นะครับ พิงไปได้เลยใช่ไหมพี่
พิงได้เลยครับ
อันนี้เก็บจากที่ไหนมาพี่
สายไฟอ่ะเริ่มเก็บเองเลยแบบเป็นคันแรกๆเลยอ่ะผมของ Mazda เลยผมเก็บเองแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยนิดหน่อย
เก็บเองเก่งมาก
ค่อยๆทำไปทีละฝั่งอ่ะพี่ฝั่งนี้ก็เริ่มจากเอากรองอากาศออกแล้วก็ถังพักน้ำออกไป
ครับ
มันก็เริ่มโล่งๆแล้วทีนี้มันก็มีแรงบันดาลใจอยากจะทำต่อเพราะเห็นมันโล่งๆแล้วเราก็เลยย้ายกล่องฟิวส์ย้ายแบตเข้าไปไว้ในรถ
แล้วย้ายเองเหรออย่างกล่องฟิวส์อย่างพวกแบตย้ายเอง
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้แล้วพื้นฐานพี่มีความรู้เรื่องพวกสายฟงสายไฟอะไรอย่างนี้เหรอ
ก็ผมเป็นช่างไฟ
อ๋อ
บริษัท
ช่างไฟนี่คือไฟบ้านไฟโรงงานอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยมาลองไล่รถเราเอง
ใช่ครับผมเพราะว่าหลักการมันจะคล้ายๆกันแหละพี่หลักการคล้ายๆกัน
<laughs> หลักการคล้ายๆกันอย่างนี้แสดงว่าช่างไฟถ้าใครมีพื้นฐานก็พอที่จะไล่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเราถามเป็นความรู้ดีกว่าสำหรับใครที่แบบอยากจะไล่เองอย่างตรงนี้ที่พี่บอกย้ายกอง
ครับผม
ก็คือทีแรกมันจะเป็นถังกรองอากาศใช่ปะ
ใช่ครับผม
ก็อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
เราก็ไล่เอาออก
ก็เดินต้องเดินท่อตัวนี้ก่อนท่อมีเนียมใหม่ก่อน
อันนี้พี่เดินเองเหรอ
อันนี้ร้านพี่โอนอินเตอร์ครับอยู่บ้านแพ้วครับผม
อ๋อร้าน ออนอินเตอร์ก็คือให้เขาเดิน
ครับผม ใช่ครับ
ท่อตัวนี้มานะครับแล้วทีแรกตัวท่ออินเตอร์ตัวนี้มันเป็นพลาสติกปะ
ใช่ครับ เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกเราก็เปลี่ยนมาเป็น
มีเนียม
เป็นบีเนียม
ครับผม
แล้วก็มาไล่นี่
ไล่ก็คือถ้ามาตัวนี้ปุ๊บ
ครับ
กองมันก็หายไปละ
ลงแล้วตรงนี้
ใช่โล่งไปละ
ครับ
อันนี้มันก็ยังขัดตาอยู่เพราะว่าถังพักน้ำมันใหญ่มากตรงเนี้ย
อ๋อทีแรกถังพักน้ำมันอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม
เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเล็ก
เราก็เปลี่ยนมานี่มาอยู่นี่ครับ
อ้าว <laughs> ไปอยู่นู่น
ใช่ครับมาอยู่นี่มาอยู่คู่กับหม้อน้ำเลย
ครับและอันนี้เป็น
ถัง power
อ๋ออันนี้เป็นถัง power
ใช่ครับ power
แล้วทีแรกถัง power อยู่ไหนพี่
power อยู่ตรงนี้นี่เลยเนี่ยรูเนี่ย
อยู่ตรงนี้
ใช่ครับเนี่ย
อ๋อก็ขยับมาไว้นี่แล้วก็ถังพักน้ำที่ทีแรกอยู่ตรงนี้ไปไว้นู่น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วไงต่อพี่
แล้วก็ เริ่มเก็บสายไฟข้างๆมันจะมีสายไฟที่ว่าเดินมาหารอดใช่ไหม
ทีแรกมันจะอยู่ตรงนี้ข้างใน
ใช่ครับเวลาเก็บเราต้องดึงเข้าข้างในรถหมดอยู่แล้ว
ครับ
คือปลดของทุกอย่างออกแล้วก็ดึงเข้าข้างในหมด
อ๋อ
ชุดสายอ่ะแล้วเราก็ไปย้ำสายแล้วก็จะมีบางช่วงที่ว่าต้องตัดต่อบางช่วงก็ไม่ต้องก็ลากผ่านแก้มมาเลย
ครับ โอ้โห
หรือว่าเจาะข้อทางหัวเกียร์ลอดออกมา
ดูเหมือนง่าย
ใช่ครับ
อย่าไปทำเลย
แต่ใช้
ผมว่าให้ร้านทำเถอะ
ยากอยู่ ใช่ครับ
<laughs>
ยากอยู่
แต่ตอนแรกทำก็ลุ้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับก็มีเพื่อนช่วยทำด้วยครับร้านเทนเรซซิ่ง
แล้ว อ๋อ ครับถ้าเกิดไม่มีเพื่อนช่วยทำจะทำไหมก็ทำอยู่ดี
ก็ช่วยกันทำก็เริ่มแรกก็ให้เพื่อนมาช่วยด้วยแล้วเราก็ช่วยเพื่อนทำด้วยฝั่งนี้ทำคืนเดียวเสร็จอะ
ครับ
เริ่มจากตอนบ่ายๆแล้วก็มาเสร็จประมาณตีสองเสร็จวันนั้นเลย
ครับ <laughs> อย่างฝั่งเนี้ยคือเราทำไว้ก่อนแล้ว
ใช่ครับ
เก็บทีละฝั่งนะ
ใช่กันทีละฝั่ง
แล้วพอเก็บฝั่งนี้โล่งเสร็จปุ๊บยังเห็นฝั่งนู้นรกๆอยู่พี่ไม่รู้สึกยังไงบ้างเหรอหรือว่ายังไงเราก็ต้องค่อยๆลั่น
ก็ขัดตาใช่มันก็ต้องเก็บ
เลยค่อยๆไล่อยู่แล้ว
ใช่ครับตอนแรกก็ไม่กล้าทำเพราะว่าสายไฟมันเยอะมากฟอร์ดมาด้าครับ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าทำเสร็จปุ๊บแล้วสตาร์ทไม่ติดทำไงเข้าร้าน
เยอะจริงๆนั่นแหละ ปัญหาคือต้องเข้าศูนย์แล้วครับพี่
<laughs>
ยกชุดสายไฟใหม่
โอเคก็คือไล่ฝั่งนี้อย่างที่บอกตะกี้แล้วฝั่งนี้ทีแรกมีอะไรมีแบต
ใช่ครับ ตรงนี้จะมีใช่ครับมีแบต
มีกล่องฟิว
มีกล่องฟิวส์แล้วก็กล่อง ECU
กล่อง ECU เขาอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อยู่ล่างแล้วก็กล่องฟิวส์ทับ
อ๋อ
ตรงนี้แบต
โอ้โห ไอฝั่งนี้ก็ต้องยากกว่าฝั่งนี้ดิ
ยากกว่าเยอะฝั่งนี้
ครับ
ตอนนี้เป็นระบบน้ำมัน
ระบบน้ำมันก็คือไอตัวกรองที่มันไว้สำหรับแยกน้ำมันใช่ป่ะตัวกรองน้ำมัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือย้ายไปหมดเลย
ย้ายไปหมดเลยครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวถัง A เป็นระบบน้ำมันแทน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าฝั่งนี้คือ
เยอะ
สายไฟแน่นๆเลย
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ว่ามีสายไฟเยอะแล้วฝั่งนี้เยอะกว่าเยอะ
ใช่ครับเพราะถ้าจ้างเขาทำก็เป็นหมื่นนะพี่
ครับ
ก่อนที่ผมทำไม่มีใครรับทำเลยนะ
สมัยนั้นใช่ไหมอันนี้ทำมากี่ปีแล้วพี่
ใช่สมัยนั้นนะ ประมาณ4 ปี ที่เริ่มรื้อเริ่มทำนะ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่ายุคแรกๆเหมือนกัน
ใช่แรกๆเลยพี่หาอะไรแต่งแบบยากมาก
นะครับ <laughs> แล้วตัว ID อันนี้ขึ้นจากที่ไหนมา
อันนี้ทำเองพี่
ฮะ
อันนี้ทำเอง
ทำเองอีกแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรเป็นปีเนียม
อันนี้เป็นเลส
เป็นเลนงานขึ้น
เป็นเลสแต่ว่า
ทำคอขึ้นมาใช่ป่ะ
ใช่ครับผมก็คือแต่จ้างเขาตัดหน้าแปลนมาแล้วเรามาสร้างห้องเอง
สร้างห้องเองตัวนี้นะมาพับเองเนี่ยนะโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดยอด
เพราะ ของที่บริษัทมีเครื่องมืออยู่ครับเลย <laughs> ว่างๆก็ทำเล่นครับผม
อย่างนี้ก็คือมาพับมาเชื่อมเอง
ใช่ครับผม
โอ้โหฝีมือพี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆแล้วรับทำเหมือนกับพี่เขาป่ะ
ก็ไม่ผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพครับผมทำรถผมเองเฉยๆ
คันเดียว
ใช่ครับคันเดียว
สุดยอด
ส่วนมากถ้าคนมาถามผมก็ส่งงานไปหาพี่คันดำอ่ะ
นี่ ครับอ๋อเนาะ
ให้พี่เขาจัดการ ใช่ครับ
โอเคก็ถือว่าได้ความรู้จริงๆถ้าเกิดสำหรับใครอยากที่จะลองเก็บเองเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยสอบถามพี่ได้ไหม
ได้ครับผมก็ให้คำแนะนำตลอดครับ
ครับ
สำหรับคนที่ว่าโทรมาถามอะ
ฮะ
ถามเยอะมาก
<laughs>
<laughs> โอ้ผมพูดง่ายๆผมคันแรกๆเลยกว่าที่ว่าเริ่มรื้อเริ่มเก็บอะนะ
เออ
ใช่ครับ
โอ้โหเพราะว่าอย่างที่บอกทำเองหมดเลยตั้งแต่รื้อฝั่งนี้เล็กๆน้อยๆฝั่งนี้คือจริงๆไม่ยากหรอกอย่างพวกตัวกรองพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมว่าที่ยากหลักๆก็คือฝั่งนู้น
ฝั่งสายไฟอะพี่
เนาะโอเคสำหรับใครอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการรื้อการเก็บห้องเครื่องแบบนี้พี่สามารถสอบถามพี่ได้ที่ไหน
ยาก ก็ Facebook เลยครับโชติลูกหลวงพ่อชินราชภาษาไทยเลยครับผม
ครับ ครับผมโอเคก็สามารถสอบถามพี่เขาได้นะครับก็ถือว่า2คลิปนี้เป็น2คลิปที่พามาชม
ครับ ใช่ครับ
BT-50 นะครับถือว่าเป็นแนวทางใน2แนวทางเลย
ครับ
นะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก BT-50 ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรา2คนลากันไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ